ผิวหน้าใครหมองคล้ำไม่ผ่องใส หรือผิวหน้าใครนะครับดำใช้2ตัวนี้เลยครับ ผสมกันไข่ไก่1ฟอง มะนาวครึ่งซีก เมื่อเราผสมกันแล้ว2อย่างนี้ครับ เป็นยาบำรุงผิวได้ดีมาก โดยเฉพาะผิวหน้านะครับ เราจะใช้ไข่ไก่1ฟองครับ โดยเราจะใช้เพียงไข่ขาวเท่านั้นครับ ไข่แดงเราไม่ใช้นะครับ ส่วนผสมตัวนี้คือมะนาว มะนาวจะช่วยผลัดผิวของเรานะครับ ให้ขาวผ่องเป็นยองใหญ่เลยครับ โดยการใช้มะนาวประมาณครึ่งซีกครับ เสร็จแล้วเราบีบมะนาวลงไปรวมกับไข่ขาวกันเลยครับ แล้วเราตีทั้งสองอย่างหรือคนทั้งสองอย่างให้เข้ากันเลยครับ สูตรนี้สำหรับใครนะครับที่ผิวหน้าหมองคล้ำดำนะครับ สูตรนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวหน้าของเรานะครับ ให้กลับมาผ่องใสได้ครับ และสูตรนี้เราจะใช้อย่างไรกันนะครับ เราจะนำสูตรนี้นะครับ ที่เราผสมแล้วนะครับ มาพอกให้ทั่วหน้าของเราเลยครับ หน้าของเรานะครับที่หมองคล้ำไม่สดใสนะครับ สูตรนี้จะช่วยผลัดผิวที่เสียนะครับ ออกไปและทำให้ผิวหน้าของเรานะครับ ที่หมองคล้ำดำกลับมาสดใสได้ดังเดิมครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และสูตรนี้เราจะใช้นะครับ ทุกๆ 2-3 วันนะครับ ในระหว่างที่ผิวหน้าของเรานะครับหมองคล้ำครับ ถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับ ผิวหน้าของเราจากที่หมองคล้ำนะครับ จะกลับมาสดใสได้ดังเดิมครับ และคลิปนี้นะครับผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ ถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับ ได้ผลดีมาก ผิวหน้าที่หมองคล้ำดำจะกลับมาสดใสได้ดังเดิมครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำนะครับ อย่างคลิปนี้ผมแนะนำครับ ไข่ไก่เราจะใช้เพียงไข่ขาว ผสมกับมะนาวเพียงครึ่งซีก เมื่อเราทำแล้ว เราจะคนทั้งสองอย่างให้เข้ากันนะครับ และนำมาพอกผิวหน้าของเราให้ทั่วเลยครับ และทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 15 นาที แล้วเราล้างน้ำออกเลยครับ ผิวหน้าของเราจากที่หมองคล้ำดำจะกลับมาสดใสและเนียนเหมือนเดิมเลยครับ